990 บาท เป็นผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวา ผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายสีดำผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายสีดำลายแพรวา 1 เซต 990 บาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นแบบนี้แถมให้ฟรี 1 เซตด้วย ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ระเบียบค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอปราสาทค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาทั้งหมดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมแพ็คให้นะคะ เดี๋ยวเตรียมแพ็คใส่ถุงให้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีของขวัญของฝากนะคะ ที่จัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย งานผ้าไทยสวยๆนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ อยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าค่ะแอปพลิเคชัน Line เดี๋ยวทางร้านของเราส่งรูปให้ดูให้ชมนะ แอปพลิเคชัน Line นะคะ คุณพี่ขาเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ เบอร์ 0890416008 นำไปเพิ่มเพื่อนค่ะด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะมีโทรศัพท์นะคะ อีกเครื่องหนึ่งตอนนี้กำลังรับดูรับชม ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราผ่านทางสมาร์ททีวี Google TV โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตใช่ไหมดูในโทรศัพท์แล้วมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน Line นะคะนำมากดเพิ่มเพื่อนหน่อยค่ะ นำมากดเพิ่มเพื่อนด้วย QR code สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวทางร้านของเรานะคะ ก็จะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชม อยากได้ผ้าตัดชุดนะคะเฉดสีไหนคะ <coughs> ได้โจทย์ได้ธีมนะคะ งานแต่งงานบวชมา ได้โจทย์ได้ธีมงานแต่งงานบวชมาเป็นเฉดสีไหน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเราส่งรูปให้ดูให้ชมค่ะเดี๋ยวทางร้านนะคะ ก็จะส่งรูปนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมเพิ่มเติมกันด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะเราก็จะแพ็คใส่ถุงให้สวยๆนะคะ พร้อมของแถมนะคะ จัดให้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ